การที่ได้ร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างครับ
มีความสุขค่ะ ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลย แล้วก็พี่ๆช่วยเต็มที่ทุกอย่าง
คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของแบรนด์นี้
เป็นอาหารเสริมในทุกๆตัวที่มีความอร่อย มีคุณภาพ
อืม
แล้วก็เห็นผล แล้วตัวคุณปนันเองเนี่ยก็คือเหมือนให้ใจทุกคนน่ะ เป็นคนที่แฟร์มาก แล้วก็เป็นคนที่แบบเนี่ยกลุ้มใจเรื่องเงินลงทุนหุยต้องลงทุนเท่าไหร่วะ มันต้องเยอะแน่เลย สรุปนางออกคนเดียว
อ๋อ
แต่เวลาหารนางหารเท่ากันเลย เงินก็ไม่ต้องออกคุณวูดดี้
อ๋อ เออเออ
มันดีตรงนี้
เขาพูดเสมอว่าเขาอยากให้ทุกคนที่เข้ามาร่วมในแบรนด์เขาเนี่ยอยากให้ทุกคนมีชีวิตที่สุขสบาย
อืม
ทุกคนมีมีกินมีใช้เขาไม่เคยทิ้งตัวแทนนะไม่ว่าตัวแทนคนไหนเนี่ยจะขายได้หรือไม่ได้เขาช่วยหมดคือทุกคนในแบรนด์เนี่ยทีมของปนันชิตาสมมติว่าอ่ะกลุ่มนี้กลุ่มนี้ขายหมดแล้วอีกกลุ่มนึงยังยังมีสินค้าอยู่เขาช่วยกันนะ
อืม อืม อืม
เขาช่วยอ่ะกลุ่มนี้ดึงสินค้านี้มาขายคือเขาไม่ทิ้งเขาไม่ทิ้งตัวแทน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราประทับใจ
อืม
มันคือความจริงใจที่เราสัมผัสได้กับคุณหน่อยปนันชิตาและก็ทีม
ทราบมาว่ามีการช่วยเรื่องของอ้ำกับเอด้วยใช่ไหมฮะคือยังไงนะฮะอ้ำกับพี่เอใช่ไหมใครเป็นคนใครเป็นคน
อีนี่จะเป็นแผนก ดี เอ็ม จ้ะ
อ๋อเหรอเหรอเพราะว่าเขาเขาบอกว่างบประมาณน่าจะสูงมากคือทางปนันชิตาต้องเปย์ไหมกับคนดังเบอร์นี้
ในในแบบ โห เขาเปย์เกินร้อยค่ะ
เหรอ
เปย์ทุกคน
เขาเปย์ทุกคน
ไอ้เรื่องเปย์เรื่องจ่ายทำธุรกิจคนเราต้องได้เงินอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องเดินไปด้วยใจด้วย
เออ
ใช่
แต่ก่อนจะจะคุยเรื่องธุรกิจกันมันต้องเชื่อมต่อกันได้ถูกไหมซึ่งไม่ใช่ว่าทุกคนจะแบบ say yes
ใช่ค่ะ
ถูกป่ะอยากคุณทำยังไง
เราก็ ก็ ดี เอ็ม ก็ไปหาพี่เอสุภชัย
เออ
พี่เอทางพี่เอกกี้พี่ธัญญาพี่อ้นแล้วก็คุณหน่อยปณิชิตาเนี่ย
ครับ
อยากได้พี่เอมาเป็นพรีเซนเตอร์กับคุณอ้ำคู่กันเลย
เออ เออ
แล้วก็กำลังจะมีผลิตภัณฑ์เพอร์พีชนี่แหละที่จะออกมาปุ๊บพี่เอก็พิมพ์มาแล้วก็พร้อมหัวใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็บอกว่าได้เดี๋ยวพี่เอดูให้อ่ะ
เออ อุ้ยเดี๋ยว
เขาพูดยังไงถ้าเป็นอ้นจะพูดเป็นภาษาไทยอ่ะ
เหมือนมากเลยเหมือน
ไม่เหมือนเนาะ เหมือน
เหมือนเหมือน
พี่
หรอได้เดี๋ยวพี่เอดูให้อ่ะเออแล้วพี่
เหมือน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 เขาส่งมาเป็นเสียงเหรอหรือว่าไง
ไม่ส่งเป็นข้อความดิฉันคิดเอง
อ๋อแต่นี่คิดเอง
แล้วพอส่งมาปุ๊บเราก็แคปตรงนี้เลยแล้วก็ส่งให้ทุกคน